อันเนี้ยคือเฟืองที่ไปต่อกับเอ่อเครื่องยนต์
อืม
นะจะมีคลัตช์เนี่ยเป็นตัวสไลด์สไลด์แผ่นคลัตช์อยู่นี้ แล้วก็อันนี้เป็นเพลากำลังที่ออกไปออกไปสู่เพลากลาง
อ่า
ลงฟังเฟืองท้าย ตัวนี้เป็นตัวที่เอ่อขาเกียร์มาเตะ
อืม
ขาเกียร์มาเตะเนี่ยพี่สมมุติว่าอ่าอันเนี้ยอันเนี้ยคือหนึ่งเห็นไหมคือเหมือนห้องเกียร์เราเลย
อ่า
หนึ่งสองสามสี่
อืม
อ่าห้าถอย
อ่าอ๋อ
อ่าก็เฟืองก็ไล่กันอย่างเงี้ย <laughs> ง่ายๆเลยคือถ้าเกียร์หนึ่งอะพี่เกียร์หนึ่งก็คือเฟืองใหญ่ใช่ไหมก็อย่างนี้ไง
อ่าเกียร์หนึ่งเฟืองใหญ่
เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งเกียร์สองนะเกียร์สาม
อืม
เกียร์สี่
อืม
เกียร์สี่นี่แล้วก็นี่เกียร์ห้า
เฟืองเกียร์ห้าอ่า
ใช่เกียร์ห้าเนี่ยมันก็จะมันก็จะตัดต่อกำลังกันโดยโดยเรามาเตะขาก้ามปูใช่ไหมพี่ไอแผ่นชิงโคเมตเราเนี่ยนี่คือแผ่นนี้นะ
หลวม
ไม่แผ่นนี้มันต้องมันมันมันจะให้ตัวได้อยู่แล้ว
อืม
คุณสมบัติมันเนี่ยแต่จังหวะที่เกียร์เกียร์เตะอะพี่มันจะไปเบรกเฟืองไง
อ๋อ
คือคือมันจะเหมือนว่าองศาอะไรมันจะได้พอดีมันจะไปเบรกเบรกเฟืองให้ให้เฟืองเข้าก่อนที่มันจะขบอ่ะ
อ่า
เออมันจะทำให้ไม่มีเสี่ยงเลย
อืม
นะครับเกิดความนุ่มนวลไงแต่ทีเนี้ยของเราเนี่ยเกียร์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 สองเกียร์สามมันดังก็เพราะว่าคือมันมันเริ่มสึกแล้วเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวเราจะรู้ว่าบางทีมันมีบิ่นมีมีมีอะไรนะมันมันอาจจะแตกก็ได้เรามองไม่เห็นนะ
อ่าต้องแกะออกมา
แต่เดี๋ยวมีวิธีเช็ค
โอเค
อ่า
เกียร์ผมก็ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ไม่ค่อยได้ถอดเลยแหละอันนี้เป็นแผ่นกันรุนกันรุนอยู่ด้านในอันนี้จะมีลูกปืนอยู่นี่นะ
ลูกปืน
โอเคเดี๋ยวอันนี้ประกบไว้กันโอเคอันนี้เกียร์ห้า
เดิมๆเป็นอย่างนี้ถอยปุ๊บถอยออกดันออก
ด้านนี้
อันนี้
โอเค
แค่นี้
ไม่มีอะไร
อ่ะจัดเข้าไปที่เดิมมุมเดิมเท่านั้น
เข้าไป อืมแล้วก็แผ่นชิมมัน
ปึ๊บ ก็วางไว้เรียงไว้มีลูกปืนอยู่ในรูนี้
ลูกปืนลูกปืนนี่แหละตัวมันจะออกแนวไหนอันนี้ลูกปืนนะ
อ่ามีลูกปืนนะฝั่งนี้
อันนี้ราวเกียร์ตัวนี้มันจะไม่มีซับอะไรมันเป็นราวเฟืองที่ไว้วิ่งอะไร
ไว้วิ่ง
ใช่
อ่าต้องถอดราว
อ่าวางวางแท่งโอเค อันนี้อันนี้เกียร์เกียร์สี่
เกียร์สี่ เอ้ยร่วงลูกปืน
เป็นลูกปืนไม่เป็นไรเรียงได้ เรียงเรียง
ลูกปืน ลูกปืนต้องใช้เรียงใช่ไหมเนี่ย
ใช่ เรียงนะครับท่าจระบี นี่นะ
อ่าลูกปืน เอ้ยเหลือตัวหนึ่งตรงนี้
ไหน
ข้างล่างนี้
อ๋อเก็บไว้ นี่ที่ทองเหลืองที่เราจะเปลี่ยนน่ะแต่ว่ามันต้องเป็นของเกียร์สองไงอันนี้ของเกียร์สี่เบรกเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบดู
อ่า ถ้า โอเคโอเคเอาแยกเป็นเซตๆไปก่อน
อ่าอันนี้เกียร์สี่
วางข้างล่างก่อนไหม
วางนี่แหละ
โอเค
เกียร์สี่ อันนี้เกียร์สี่อันนี้เกียร์
อ่ามันติดกิ๊บกิ๊บฝั่งนี้
ไหน
มันมีนี่อยู่
อ๋อเนี่ย
จะให้ถอดมาใส่ไม่ได้แล้ว
ล็อกเกียร์สี่
<laughs> ใส่ใส่ไม่ได้ ถามมาถามมาไม่ได้แล้ว
<laughs> อ่ะให้เฮียประกอบแล้วไม่ได้นะ
ทำคลิปลงช่องเลยฮะเฮีย
ช่องไว้ ใส่ผ้ามาจะงานเข้านี่
กิฟหักซื้อใหม่
ฮะ
มันผุแล้ว
อ่าโอเคซื้อใหม่ครับไป
อ่ะอันนี้
ค่อยๆนะ
ฟังไม่ดีฟังไม่ดี
นี่อันนี้เกียร์สี่
อ่าเกียร์สี่มีลูกปืนเปล่า
เกียร์สี่ไม่มี
โอเค
อ่ามันจะเข้าอย่างนี้
ใช่
อ่าเกียร์สี่
โอเคไอแผ่นชิมอ่ะ
แผ่นเนี่ยทองเหลือง
อ่าโอเค
นี่ทองเหลือง
นี่ครับ
ว่าถ้าถ้ามันสึกใช่เฮีย
ตรงนี้เหรอ
ถ้ามันสึกมันมันจะเบรกเบรกเฟืองไม่อยู่อ่ะแต่อันนี้มันเกียร์สี่ไม่มันไม่เป็นไรไงตอนนี้ ก็เลยว่าจะไม่เปลี่ยนมันหรอก
ดูหน้างานก่อน
ตัวนี้มีเปลี่ยนใช่ไหม
เออผมว่าจะเปลี่ยนตัวสี่ไอตัว
สองกับสาม
ใช่มันเหมือนมันน่ามันเหมือนคิดว่ามันน่าจะมีอยู่
เส้นมันมีอยู่
ใช่ อ่าน่าจะน่าจะ
เส้นมันมีอยู่
ใช่เดี๋ยวลองเอาไปเปรียบกับ กับไอเกียร์อะไรวะเกียร์สอง
เกียร์สอง
ลองดูด้วยเส้น
อันนี้เฟืองตามไม่ใช่ อันนี้มีลูกปืนข้างใน
เดี๋ยวพวกมันเข้าไป
ไหลไหล
ก็จะเส้นฉีกไป
ครับผม ลูกปืนเข็มอันนี้ก็คือไปตลับ
อ่าอ่าไปเรียงไว้อ่า
เรียงไว้เรียงให้ดี
เดี๋ยวงานเข้าเฮียนะ อันนี้ชุดนี้แล้วก็ชุดนี้น่าจะออกทางนี้
เพราะมันกันไปแล้ว
ใช่ไหมใช่แหละ อืม ชุดนี้น่าจะออกทางนี้
เรื่องเกียร์นี่แหละ
อยู่ตรงไหน
คลิปอยู่นอกสุด
อ่าคลิปตรงนี้อยู่รองนี้
ล็อกนี่
โอเค อ่าตรงนี้ครับ
อ๋อเดี๋ยวต้องถอดตัวนี้ก่อน
ถอดนี้ก่อน
ใช่อันนี้ขึ้นมานี่
ผมเรียกว่าของฟรีของฟรี มันมันไม่ต้องใช้น้ำมันเลย
ครับ
เยอะ จับ อย่างตัวนี้ แต่มันกัดไม่ได้
อืม
แต่ ไม่น่าเชื่อกัดได้
<chuckles>
ของฟรีนะ
ครับ
ฟรีแต่ผมซื้อมามีคนอีกทีก็ไม่ค่อยกัด
นะเซตนี้ก็จะมีกิฟสองแล้วก็ลูกปืนหนึ่ง
มี ใช่ แล้วก็ให้มันเข้าตัวนี้
อ่า คือตัวแรกตัวหน้า
แล้ว อ่า คือตัวแรกออกมาแล้ว
โอเค
ใช่
ปึ๊บ
นี่ตัวที่สอง ตัวที่สอง
ตัวที่สอง
ไอ้ทางยาวจะอยู่ข้างในนะ
ไหนไหนคือทางยาว
นี่นี่นี่ทางบ่าที่รับตรงนี้
โอเค บ่ารับอยู่ข้างใน
ใช่ ออกมา
เออออกมา มีลูกปืนป่ะเช็คก่อนดิ มีอะไรป่ะ
มีลูกปืน มีเป็นลูกปืนเรียง เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่มีลูกปืนเป็นเฟือนฟันเฉย
เป็นรอยฟัน โอเค เรียง เรียงแอบเลย
ๆอ่า ไม่ต้อง อย่างนี้ อ่า
อ่าโอเค โอเค
อันนี้อย่างนี้
อ่า แนวนี้
อืม
ต้องอัดออก
เสร็จแล้วอัดลูกปืนตัวนี้ออก
อ่ะประกบประกบ
นี่ลูกปืน เมื่อกี้อยู่อย่างนี้ใช่ไหมเราอัดออกมา
อ่า มันก็อยู่อย่างนี้ ใช่ อัดออกมา
เสร็จแล้วลูกปืนเนี่ย ลูกปืนตัวเนี้ยจะอยู่ในนี้
อ่า
ขั้นอยู่ในนี้
ใช่
อ่า อันนี้เรา อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวผมเรียงนะ
เรียง อืม
สี่ชุดนี้ อันนี้มีแหวนกันรุนด้วยนะพี่
แบ่งกันรุน อ่า
อ่า เรียกแหวนกันรุน
อืม
แล้วผมจะลูกปืนเข้าไปสวม
อ่า โอเค ตั้ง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  อันนี้อยู่คนละฝั่งนะไอเนี้ย
อ่ะ
อันนี้อยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะ
ใช่ อันนี้ฝั่งนี้
ฝั่งนี้
แยกห้องกันก็ได้ อันนี้มันสุดแล้วนี่ใช่
สุดแล้ว
สุดแค่นี้
โอเค อันนี้ฝั่งซ้าย อันนี้ฝั่งขวา
อ่ะ เสร็จปุ๊บ
ลูกปืนตรงไหน
อ่า ลูกปืนตรงนี้
เอาให้เห็นนะ โอเค ลูกปืนกัน
กันเฟืองหมุน
โอเค
โอเค นี่ นี่นะ
อ่า
แล้วก็ชุดนี้เป็นชุดเกียร์
สอง สาม ว่ามา
ล็อกตรงนี้
โอเค
ล็อกข้างใน
มันคือปริ้นล็อกข้างใน
นี่ อ่า อันนี้มันจะเป็นตัวล็อก ตัวล็อกกันสไลด์ เดี๋ยวผมดูอันนี้อยู่ อ่ะ
อ่าหลุดมาแล้ว อันนี้คือล็อกกันสไลด์
อ่าโอเค นี่
ล็อกกันสไลด์นี่ไง
อืม มันมีกี่ตัวเนี่ยสองตัวเหรอ
เห็นตัวเดียวอ้อมันมีสองตัวฝั่งนู้นด้วย ร่องมันมีสองร่องไงดิน
ร่องมีสาม แสดงว่าแม่งอยู่บ้านตัวหนึ่งแน่เลยน่ะ ตรงไอ้นั่นน่ะ ตรง ที่นั่ง
มันหลุดเหรอ
ไม่มั่นใจ
โอเคนี่นะครับคือของใหม่
อ่า
ทองเหลือง
นี่ของใหม่
โคตรหนักอะหนาด้วย
ใช่
อ่าเปลี่ยนสองตัวสามไอ้สอง
นี่ตัวเก่า
สองกับสาม
อืม
อ่าไหนลองเทียบ
ดูดิ
ดูดูความดูความหนา
ใช่ว่าตัวนี้มันก็เริ่มสึกแล้วแต่ว่ามันก็ไม่ได้แตกอะไร
เออ เสียงอย่างแน่นๆอ่ะ นี่เสียง
อืมรู้สึกว่าหนากว่าใช่ไหมพี่
ปะ หนากว่าเยอะอะ
อืม
หนากว่าเยอะเลยดูดิเนี่ย
อืม
ถ้าถ้าเอาเวอร์เนียจับอะรู้เรื่องเลย
ใช่ อ่าส่วนตรงนี้อยู่ข้างใน
นะครับ ถอด ทุกชิ้นทุกเฟืองนะฮะ นี่เลยถอดทุกชิ้น ลุยกันเอง อันนี้คือ อัดออกง่ายๆใส่เข้าไปแล้วก็
ใช่อัดออกมาแล้วแล้วก็ใส่ ทองชุดทองเหลือง
ชุดทองเหลืองปั๊บ
ใช่เดี๋ยวเราไปอัดเข้า
อ่าส่วนตรงนั้นรอ
ใช่เดี๋ยวล้างใหม่
อ่า กลับไปร้านที่บ้าน
อืม
ครับใส่เข้าไปปึ๊บ นี่ ก็จัดให้ตรงฟันตรงล็อก
แต่งๆให้มันเข้า
แต่งเพื่อ อ่าอันนี้เป็น เป็นอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ
อ่าเป็นสลักอ่าก้ามปู
สลักก้ามปูคือต้องอยู่ในรู
ใช่เป็นกลไกของมัน
เอ่อตอนแรกคิดว่าเขาใส่เกินมาจริงๆแล้วไม่ใช่
ใช่
งม
ต้องดูให้ดีเลยนะงมอันนี้นานมาก
งมนานมากอันนี้คือสำคัญมาก
ใช่ คือหาอยู่คือมันลองลูกปืนอีกทีหนึ่ง
อืม
ดันเป็นแกนดันขึ้นดันลงตัวล็อก
อ่าดีนะแบบลองดูสังเกต
โอเค อืม
สำคัญมากตัวนี้
มีสองตัวนะเกียร์ลูกหนึ่ง
อ้าวเหรอ
ใช่ก็มีสองตัวไงนี่ไงสองตัว
โอเคนี่ อ่ะต่อเข้าเลย บองอยู่ ลองอยู่โอเคโอ
โอเค
เค อ่านี่นะ
จบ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 จริงอย่างเงี้ย
สลัก สลักแกน
เอ้ย
ก้ามปูกล้ามไม่รู้เรียกว่าอะไรไม่รู้อะ ก็คือแบบบันทึกเก็บไว้เป็น story เพราะว่า แม่งไล่
เผื่อคันอื่นอยากทำนะ
ก็คือในคลิป YouTube อื่นอะแม่งไม่มีแบบนี้นะ
พี่ต้องไปลงเล่นในพวกกลุ่มหัวจรวดอะ
เออคือมันไม่มีใครที่แบบละเอียดลงลึกแบบนี้นะ
ทำเกียร์ใช่ไหมไม่มีใครแบบ
ทำเกียร์ไม่มีคือเหมือนไม่รู้อะ
พี่ไปดูทำเกียร์มีคนทำน้อยนะ แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นอะ
อันนี้ อันนี้ก็คือทำเล่นๆนะไม่ได้ทำจริง ทำจริงเดี๋ยวลูกค้าเยอะ
ก้ามปูเนี่ย
สลักแกนก้ามปูมีอันไหนบ้างนะ ไหนชี้ใหม่สิ
มันจะมีเนี่ยครับแกนนี้
แกนนี้ แกนนี้นะ อ่า แกนนี้
ใช่ แกนนี้แล้วก็แกนแกนนี้
อ่า แล้วก็แกนนี้นะ
ใช่
ที่ใส่ไปตอนแรกที่เห็น
เนี่ยสองแกนมันจะมีสลักอยู่
โอเค
ต้องดูให้ดี เมื่อกี้เราก็สับเพร่าผมก็ดูไม่ดี
เออ
ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน แต่รู้ว่ามันออกมาจากตรงเนี้ย
มันมันหลุดมา
อืมใช่ มัน
ไม่รู้ว่าที่อื่นทำหรือเปล่า
มันเหมือนเม็ดถั่วเขียวอะ
แต่อันนี้เห็นละเอียดชัด
อืม
สอง อ๊บ เดี๋ยวเอาใหม่ นี่ฮะ รถตู้หัวจรวด หลังคาสูง
ครับ รถตู้หัวจรวดนะครับ เครื่อง สาม แอล ก็ปัญหาที่พบก็คือจริงๆมันเป็นปัญหาเล็กน้อยนะ แต่ก็คือเราอยากให้มันกิฟอะเนาะ เราเก็บไว้ใช้เอง รถก็ไม่ได้กะจะไปขายอะไรนะครับ ก็คือเราเปลี่ยนแหวนทองเหลือง ก็คือเหมือนชิง หรือว่าชิงโคเมตนะครับผม เกียร์ที่เราเปลี่ยนก็คือเกียร์หนึ่ง เกียร์สอง แล้วก็เกียร์สาม เกียร์สี่นะครับ แต่อาการที่มีก็คือเกียร์สองเริ่มมีเสียงดัง แล้วก็เกียร์สามที่เวลาเราใส่เกียร์มันจะมีเสียงดังคึดเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ ทำให้เกิดความรำคาญ เราก็เลยจัดการเปลี่ยนซะเลย หรือผ่าซะเลยนะครับผม นี่แหวนก็ยังพอใช้ได้แต่ไหนๆเรารื้อแล้วเนาะ เนี่ยก็เปลี่ยนซะเลยนะครับ ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ เจ้าของรถ
อันไหน
เอ่อ แหวนทองเหลืองก็ตัวตกประมาณตัวละสองร้อยสามร้อย
สองร้อยห้าสิบ
อ่า สองร้อยห้าสิบ สามร้อย อะไรประมาณนี้ครับ
ตีไปสามร้อย
ใช่ เราเปลี่ยนไปสี่ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวลองประกอบยกขึ้นรถแล้วไปลองดูอีกทีหนึ่ง
ก็
ครับผม
เป็นขั้นตอนการล้าง
เราล้างอีกรอบนึงเนาะ ตอนประกอบก็เยอะ
นี่
ฝุ่นเฟินเรา
เห็นเหลืองๆเนี่ยคือเพิ่งเปลี่ยน
ใช่
แต่ถอดแบบอลังการงานสร้าง
เอ่อ ถ้าไม่มีแท่นอัดไม่แนะนำให้ถอดเองนะครับ
ใช่ มันต้องใช้แท่นอัด ก็คือมีชิมคอมเมดของเกียร์ห้าที่ไม่ได้เปลี่ยน เพราะว่า
ไม่ได้ยกไปด้วยแต่เกียร์ห้าก็ไม่ได้
ไม่ยกไป
เราไม่ได้มีปัญหา
ใช่
เกียร์ห้าเรายังดี
เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ หัวหมู
ใช่
หัวหมู เหลือสวมหัวหมู ประกอบแล้วนะฮะ ตั้งแต่เห็นมายาวๆ นี่คือลื่นปื๊ด เกียร์ว่างดูเลย เดี๋ยวคืนนี้เสร็จแล้วก็ไปเทสรถเบาๆ หลังจากรื้อเกียร์นะฮะ แล้วก็ประกอบกับเปลี่ยนแผ่นชิโคเมตนะฮะ อาการแรกคือเวลาก่อนที่จะทำอ่ะ เวลาใส่เกียร์เหมือนเฟืองมันหยุดไม่สนิทนะครับ แล้วมันก็กึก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 ดังมาก ก็คือรำคาญนะครับ อันนี้ก็หลังจากเปลี่ยนเสร็จแล้วทุกอย่างรายละเอียดอย่างคลิปข้างต้นเลยนะ แล้วไปลองมาแล้ว ผลปรากฏว่า สองสามโคตรนุ่มนะครับ โคตรนุ่ม เหมือนได้เกียร์ใหม่เลยนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงเรื่องจริงนะ ไอ้ที่มันเป็นตอนแรกอะไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะฮะอันนั้น แต่ให้รู้ว่าแผ่นชิงโคเมตมันสึกอะหรือว่ามันบางลงอะมันจะทำให้การเข้าเกียร์มันไม่ smooth นะฮะ เหมือนมันไม่มีตัวไปเบรก ไปเบรกเฟืองเพื่อให้เกียร์หยุดเพื่อใส่ต่ออย่างเงี้ย อ่ะเอาเป็นว่าสรุปง่ายๆคือ ดีขึ้นกว่าเดิมเหมือนได้เกียร์ใหม่นะครับ บอกได้แค่นี้ก็ประมาณนี้นะฮะ สำหรับคลิป รีวิวการผ่าเกียร์กันเองบ้านๆนะครับบ้านๆมีวิดีโอ step ตัวละเอียดเลยนะฮะ โอเค ไว้เจอใหม่คลิปหน้า ตะลอนไปกันจะหาเรื่องอะไรมาทำกันอีกไปฮะ เจอใหม่